โอเคครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะฮะ กับอาจารย์ดีมพังคอมนะฮะ ก็วันนี้เรามี อุปกรณ์คอมของเราชิ้นใหม่อีกแล้วนะฮะ จากเดิมทุกครั้งที่ที่แล้วนะ ที่เรารีวิวไปจะเป็นสเปคเดิมเลย ยกเว้นการ์ดจอเขาแล้วใช้ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะฮะ คราวนี้เราอัปเกรดนะฮะ วันนี้เราอยู่กับค่ายแดงนะฮะ ก็คือตัวของ อาร์ เอ็กซ์ หกหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับ จากทาง Devanatural หรือทุกวันนี้เรียกง่ายๆก็คือ DevaiPason นั่นเองนะฮะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดจอของ เอฟ เอ็กซ์ เอฟ นะครับ เอ้ย XFX ถูกแล้วนะครับผม โดยรุ่นวันนี้จะเป็นรุ่น Quick นะฮะ โดยเขาจะมีการ์ดจอเป็นพี่น้องของเขาเนี่ยคือรุ่น Merge นะฮะ ตัวตัวนี้จะมีอยู่สองรุ่นนะครับ แต่ Merge นี่จะแรงกว่านิดนึงนะฮะ แต่สเปคโดยรวมเนี่ยไม่ต่างกัน คุณสามารถไปหารีวิวได้จากช่องอื่นๆนะครับ อย่างเช่นช่องบางซอนนะฮะ ช่องไบอาเซไฮนะครับ ก็ทำรีวิวไปแล้วนะฮะ แต่วันนี้ของผมเนี่ยจะมาโชว์การทำงานนะครับ ในในปัจจุบันนี่แหละ เพราะว่าการ์ดใบนี้ออกมาสักพักใหญ่ๆละนะครับผม ตอนนี้เราก็การ์ดที่เห็นก็คืออยู่ในเครื่องนะฮะ โดยเกมตอนนี้ที่เราเปิดก็คือเกม Hogwarts Legacy นะครับ เราจะมาดูค่า setting ก่อนนะชวบนะครับว่า Hogwarts Legacy เราปรับอะไรไปบ้างนะครับ ก็ไม่ได้เปิด เอฟ เอส อาร์ นะฮะ เราไม่ได้เปิดนะฮะ เราจะรีดประสิทธิภาพของการ์ดจอดิบๆเลยนะครับ ก็คือใช้เป็น Full เอช ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีลบรอยหยักแบบ High นะครับ VSync ไม่ได้เปิดนะปิด เราเปิดเร่ง frame rate สุดนะครับผม อ่า แล้วก็ส่วนการปรับก็คือ Ultra หมดเลยนะ แต่ปิด Ray นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเดินเล่นกันในฮอกวอตส์นะฮะ ปึ๊บ ตอนนี้เฟรมทุกคนจะเห็นเพราะมันมืดนะฮะ มันจะเป็นเมืองกลางคืนนะครับ ตอนนี้อยู่อยู่ในฮอกวอตส์ก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบหก หกสิบ บ้างนะฮะ เดี๋ยวเราวาร์ปไปที่ฮอกมีดกันนะฮะ ว่าจะเหลือเท่าไหร่นะครับผม เขาว่าฮอกมีดเนี่ยค่อนข้างจะปราบเซียนนะฮะ เพราะว่าเป็น map ที่คนเยอะนะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังวาร์ปไปที่ฮอกมีดนะฮะ รอสักแป๊บนะฮะ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในฮอกมีดแล้วนะครับ ในเวลากลางคืนนะครับ ตอนนี้เราวิ่งอยู่ในฮอกมีดก็จะอยู่ประมาณ หกสิบ หกสิบสอง ห้าสิบเก้า ประมาณนี้นะฮะ นี่ยิง skill ปิ้วปิ้วปิ้วนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาร้านไหนสักร้านหนึ่งดีกว่านะครับผม ผมก็เดินไม่ค่อยเป็นนะฮะ เพราะว่าอันนี้ผมก็ยืมเกมมาจากคนอื่นอีกทีนะฮะ เราใช้ลิขสิทธิ์แท้แน่นอนฮะ เพราะโหลดจาก Steam เท่านั้นนะครับ อ๋อ นี่ขายอยู่ในร้านอะไรไม่รู้ฮะ เรามาพังร้านเขาแล้วนะครับผม ใช้ Lumos นะ Lumos นี่เปิดไฟฮะ detail นะฮะก็อยู่ประมาณหกสิบนะครับอุณหภูมิการ์ดจอสูงสุดอยู่ที่ประมาณห้าสิบสี่องศานะฮะ อ่าออกไปนอกของฮอกมีดดีกว่าอ๋อออกมาด้านนอกตอนนี้เหลือสี่สิบสี่ สี่สิบห้านะครับแล้วก็ขึ้นไปห้าสิบสอง นะครับตอนนี้ผ่านคนเยอะนะฮะนี่ดูหน้าคนนะ แชบแชบแชบวิ่งสนุกครับ โอเค ก็สำหรับ Hogwarts Legacy ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่โปรแกรม DaVinci Resolve ครับตอนนี้เราก็อยู่กับโปรแกรม DaVinci Resolve แล้วนะฮะอันนี้ก็คือไทม์ไลน์เดิมของวันนั้นนะฮะเดี๋ยววันนี้ เราจะลอง Playback บนอ่า สี่ เค นะครับวันนั้นเราเราเราทำให้ดูเนาะว่าพอเรา Playback บน Full เอช ดี เนี่ย หนึ่งศูนย์สามศูนย์ก็ทำงานได้สำหรับใบเนี้ยทำงานได้อยู่แล้วแต่เราจะมาลองว่าพอเราทำงานบน สี่ เค เลยนะครับ การ์ดเขาจะไหวไหมจะเป็นแบบ real time หรือเปล่านะครับในการ playback นะครับผมอ่านี่เราดู playback นะฮะก็ วิ่งสามสิบเฟรมเต็มนะฮะ real time เลยนะครับผม อ่านะฮะกดปุ๊บกดปุ๊บมานะฮะอ่าลอง preview ก็จอใหญ่ก็ได้ฮะนะครับนี่เราทำงานบน สี่ เค นะฮะ เห็นไหมฮะกดปุ๊บ real time นะฮะ ไม่กระตุกนะฮะ โอเค นะครับผม ถือว่าดีนะกดปุ๊บมากดปุ๊บมา นี่เรามาดูในหน้า Color บ้างก็ได้นะครับ หน้า Color ก็ real time นะฮะ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของ Export ซึ่งผมได้ทำไว้แล้วนะฮะว่า เขาใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับผมจากเดิมวันนั้นที่เรา Export ไปนะฮะอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง นาทีนะครับพอเปลี่ยนมาใช้การ์ดตัวนี้เหลือ สิบเอ็ด จุดสี่เก้า นาทีนะครับ ซึ่งหายไป สาม สาม นาทีนิดๆก็ถือว่าโอเคนะฮะก็คือซื้อเวลาไปได้นะฮะกับการ์ดจอใบนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าถ้าที่ครั้งนี้เราไม่ทำอ่า export ให้ดูเพราะว่ามันจะค่อนข้างใช้เวลานานนะครับผมแต่ เราดูแล้วเพราะว่าพอกด playback แบบทำงานบน อ่า สี่ เค ได้แบบ real time นี้ถือว่า การ์ดจอตัวนี้ถือว่ามีประสิทธิภาพในการทำงานค่อนข้างสูงนะฮะ แล้วดูอุณหภูมินะครับในการทำงานอย่างเงี้ยแค่สามสิบหกองศาซีเท่านั้นเองนะฮะถือว่าเย็นเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปที่โปรแกรม Lightroom ของเรานะฮะ Lightroom ดูซิว่า Lightroom เนี่ย มีคนบอกว่าตัว เอ ไอ Reduce Noise ตัวใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะกินพลังงานสูงนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา รูปน้องๆ ซี จี เอ็ม วันนั้นนะฮะ แต่ขอผมดูรูปก่อนนะฮะ เผื่อน้องๆหน้าตาไม่ดี เดี๋ยวน้องๆจะฟ้องเราเอานะฮะ นี่ผมเอาน้องทูแบมเลยนี่นี่นี่กำลังมานะฮะ เทรนช่วงนี้นะฮะ โปรดิวเซอร์ผมเป็นโอชิเปล่าไม่รู้นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้า Reduce Noise นะฮะ กดปุ๊บ นี่ครับ Enhance Data นะฮะ วิ่งกันหูหลับตับไหมเลยนะครับผมนี่แล้วก็รอ โปรแกรมทำนะ ใช้เวลาแค่ ยี่สิบห้า วินายี่สิบห้า วินาทีใช่นะฮะ นี่เดี๋ยวเรากดดูนี่ปุ๊บ นี่นะฮะ กดปุ๊บ อ่า ดูซิ แป๊บเดียวนะฮะ นี่โปรแกรมก็กำลังทำงานนะครับผม นี่คือการใช้ประสิทธิภาพของการ์ดจอจริงๆนะฮะ นี่เปิดให้ดูฮะ โปรแกรม Adobe Lightroom นี่เป็นอะไรที่กินทรัพยากรการ์ดจอสูงมากจริงๆฮะ เห็นนะครับ ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ได้ว่าไม่ร้อยนะ ต้องบอกงี้นะฮะว่าถือว่าเป็นการกินทรัพยากรตัวหนึ่งเลย โปรแกรมอะไรก็ไม่รู้นะฮะ พัฒนาเรื่อยๆ แล้วก็กินทรัพยากรขึ้นเรื่อยๆนะครับผม โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะ โอเค อ่า แล้วลอง ลองดู Export นะฮะ วันนั้นผมจำไม่ได้แล้วว่า Export ประมาณกี่ใบนะฮะ แต่อันนี้มีทั้งหมด สองร้อยยี่สิบแปด ใบนะครับ เดี๋ยวเรา ลอง Export กันเนาะ สองร้อยยี่สิบแปด ใบจะใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ผมแก้ก่อนให้มันเป็น Export แบบไฟล์จริงๆเต็มๆเลยนะ ลองดูครับ ตอนนี้อยู่ที่ เที่ยง ยี่สิบห้า ฮะ เดี๋ยวเราลองจับดูว่าเขาจะเสร็จเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็เปิดให้ดูนะฮะว่าการรีด ประสิทธิภาพการ์ดจอนะฮะ คือผมตั้งไว้ให้มันทำงานแบบว่า กินทรัพยากรด้วยนะฮะ ตอนนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีครับ หนึ่งนาทีกับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าเวลา Export เนี่ย ส่วนโปรแกรม Lightroom เนี่ยเขาจะดึงแต่แรมเป็นหลักเลยนะฮะ แรมของการ์ดจอ แล้วก็มีไปทำงานบน ซี พี ยู บ้างเล็กน้อยนะฮะ จะสลับกันจะไม่ได้แบบโหลดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่าถ้าเขา Optimize ให้มาทำงานบนการ์ดจอตอน Export แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะสนุกกว่านี้นะฮะ อันนี้ค่อนข้างที่จะแชร์กันนิดนึงนะฮะ เมื่อกี้หนึ่งนาที เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้กำลัง ตอนนี้ผ่านไปเกือบสองกำลังจะเข้านาทีที่สองนะฮะ ตอนนี้ไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวรอดูว่าพอเป็น ยี่สิบเจ็ด จะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ Export ได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากเมื่อกี้ หนึ่งนาที เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ด สอง สิบสี่ แสดงว่าเกิน เกินจากเมื่อกี้มาอีกนิดนึง เดี๋ยวดูกันนะฮะ ว่าจะจบไปเท่าไหร่นะฮะ เมื่อกี้เราเริ่ม ยี่สิบห้า นะ ตอนนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้า ยี่สิบแปด นะฮะ ตอนนี้เข้า ยี่สิบแปด แล้วผ่านไปแล้ว สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในระหว่างนี้เราก็มาพูดกันนะฮะ เกี่ยวกับของสเปคการ์ดจอตัวนี้นะฮะ เมื่อกี้เรายังไม่ได้ลง detail รายละเอียดเยอะนะครับ การ์ดจอตัว XFX Quick สามศูนย์แปด ตัว อาร์ เอ็กซ์ หกหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที ตัวนี้เป็นแบบ สาม พัดลมนะฮะ กินไฟอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผม แล้วก็ตัวเนี้ยเขาจะ request power supply อยู่ประมาณ ห้าร้อย วัตต์เนาะ เป็นแบบ สาม พัดลมนะ เต็มๆอยู่ด้านล่างนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะใช้ไฟ แปด พิน หนึ่งหัวเท่านั้นนะฮะ ก็สเปคก็ประมาณนี้ อุณหภูมิการ์ดจอตอนนี้ที่เช็คจาก Task Manager ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเท่านั้นเอง ถือว่าไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ใครที่บอกว่า เอ เอ็ม ดี ร้อนนี่ต้องต้องเปลี่ยนแล้วนะ ว่ายุคใหม่ เอ เอ็ม ดี ก็อุณหภูมิก็ค่อนข้างที่จะไม่ร้อนแล้วนะฮะ แล้วส่วนคนที่ถามว่า driver การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี ยังมีปัญหาไหม ผมก็ต้องบอกว่าก็มีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบถึงขั้นทำงานไม่ได้ ก็คุณก็สามารถไปหาได้ใน community ของ เอ เอ็ม ดี และโปรแกรมนั้นๆ ก็จะมีคนมาบอกอยู่ว่า driver ตัวนี้มีปัญหาให้ไปใช้ driver ตัวไหนอะไรเงี้ยครับ ก็ช่วยได้เพราะว่าผมก็ติดอยู่นะ ไอ้ driver ใหม่ Adrenalin ตัวใหม่ของ เอ เอ็ม ดี เนี่ย โปรแกรม DaVinci Resolve ไม่สามารถทำงานได้นะฮะ ไอตัวเดี๋ยวผมเปิด Adrenaline ขึ้นมาก่อนนะฮะ ว่าเวอร์ชันที่มีปัญหาคือ Adrenaline เท่าไหร่ อ่า นี่ไง ยี่สิบสามจุดสี่จุดสาม นะครับ ที่มีปัญหาผมก็ report bug ไปแล้ว ว่า DaVinci มัน freeze ไปเลยนะครับ มันค้างเปิดโปรแกรมไม่ได้นะฮะ ผมก็เลย down มาที่ Adrenaline ยี่สิบสามจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับผม driver ตัวนี้ออกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ใครที่ติดปัญหาก็ลองดูนะฮะ ลอง down เวอร์ชันดูนะครับผม หรือไปหาใน community ก็ได้มีคนบอกอยู่นะครับผม โอเค ตอนนี้กี่นาทีละ สามสิบ นาที ตอนนี้ Export ไปแล้ว เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ตอนนี้ผ่านไปแล้ว ห้า นาที เพราะเราเริ่มตอน ยี่สิบห้า นะครับ กับไฟล์ทั้งหมด สองร้อยหก ไฟล์นะครับ ส่วนการ์ดจอตัวนี้สเปคก็จะเป็น แรม แปด กิก ดี ดี อาร์ หก นะครับ วิ่งอยู่บนไอ้อะไรนะ บัสที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวเปิด จี พี ยู Z แป๊บนะครับ อุ้ย ปิดตาร์ทอะไรฮะ เราจะได้ดูกันแบบละเอียดไปเลยนะครับ ระหว่างรอเราจะได้ไม่เสียเวลา อ่า นี่ไง bandwidth อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้ว เอ้ย bus width หนึ่งร้อยยี่สิบแปด bandwidth อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง gigabit per sec นะครับ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ อันนี้มันการ์ดจอ onboard พูดผิดเห็นไหม ลั่นเลยนะครับ ลืมดู อ่ะ มา ผมก็ว่า bandwidth มันแปลกๆนะ อันนี้ bus width หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เท่ากัน แต่ bandwidth สองร้อยห้าสิบแปด gigabit per sec อ่านโดยแอป จี พี ยู Z นะครับ เทคโนโลยีคือ เจ็ด นาโนเมตรนะครับผมก็แรมเป็นของ Samsung นะครับ การ์ดตัวนี้ แปด กิก ดี ดี อาร์ หก นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี ถึงไม่มี จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ เนี่ยเป็นเทคโนโลยีของ Hynix ซึ่งคนที่ถือเอ่อคนที่ได้ใช้ก็จะเป็นของ NVIDIA เท่านั้น เพราะ NVIDIA ไปทำสัญญากับ Hynix ไว้นะฮะ ก็จะเป็นการ์ดจอค่ายเดียวที่มี จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ นะครับผม โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะ เสร็จตอนเที่ยง สามสิบสอง ซึ่งใช้เวลาทั้งหมด เจ็ด นาทีนะครับผม สำหรับ Lightroom นะครับ โอเค สำหรับวันนี้กับการ์ดจอ เอฟ เอ็กซ์ เอฟ Quick สามศูนย์แปด อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที นะฮะ จากทาง Devanatural ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับใครที่สนใจก็ลองติดต่อทาง Devanatural ได้นะฮะ ว่ายังมีของอยู่ไหม แต่ตอนนี้เขามีมีการ์ดจอรุ่นใหม่ออกมาแล้วที่เป็นแบบเพิ่มประสิทธิภาพอีกนิดนึงจะเป็น หกพัน หกห้าศูนย์ XT นะฮะ ก็ลองไปเลือกดูนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม